แพท ณปภาสวีทหวานล่องเรือทริปอิตาลี คลิปนี้โฟกัสแค่ความหวานไม่ได้จริงๆทำเอาแฟนๆนะครับยิ้มตามกันไปด้วยเลยครับสำหรับความฮาความน่ารักของแพท ณปภากับหวานใจหนุ่มรุ่นน้องครับอย่างพีชานนท์ที่เข้ามาทำให้หัวใจแม่แพทกับน้องเรซซิ่งนะครับมีชีวิตชีวามีสีสันมากขึ้นและหลังจากที่เห็นทั้งคู่นะครับอย่างแพทพีขยันพากันไลฟ์สดขายของตลอดแทบทุกวันล่าสุดแพทพีนะครับก็ได้เวลาพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวกันบ้างแถมทริปนี้ครับบินไปไกลถึงยุโรปและภาพหวานๆครับล่าสุดที่แพท ณปภานั้นเป็นคนโพสต์คลิปแห่งความสุขนี้ครับล่องเรือทริปอิตาลีท่ามกลางอากาศหนาวๆครับก็ยิ่งดูอบอุ่นโรแมนติกมากขึ้นไปอีกเรียกได้ว่าแต่ละคลิปที่เห็นนะครับรอยยิ้มกว้างๆของสาวแพทนั้นมีความสุขจริงๆและคลิปแต่ละคลิปนี้ครับโฟกัสแต่ความหวานไม่ได้จริงๆเพราะว่ามีแต่คอมเมนต์ชมความหล่อของหนุ่มพีชานนท์กันทั้งนั้นงานนี้เห็นสาวแพทและน้องเรซซิ่งนะครับมีความสุขก็พลอยชื่นอกชื่นใจไปกับสาวแพทกันด้วยจ้า มาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างครับจับตาพระเอกดังโผล่ร่วมเฟรมคู่ทริปอิตาลีกับนาฟหลานสาวแพท ณปภาก็ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตแฟนคลับแห่จับตากันสนั่นครับเมื่อทางด้านพระเอกตัวพ่ออย่างอาร์ต พศุตม์นะครับที่ตอนนี้ฮอตสุดๆไม่ว่าจะความฮอตจากการแสดงละครหรือเป็นพ่อค้าหมูกรอบที่ทำเอาเหล่าสาวๆนะครับใจละลายกันเลยทีเดียวและก็ล่าสุดนะครับทำเอาโลกโซเชียลฮือฮาเมื่อเจ้าตัวนะครับได้โผล่ร่วมเฟรมคู่ในทริปอิตาลีกับนาฟ ฉัฐนันท์หลานสาวสุดแซ่บของแพท ณปภาครับที่บอกได้เลยว่ากลิ่นความจิ้นนั้นแรงสุดๆจ้าตอนนี้งานนี้ในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวสวยสุดแซ่บอย่างนาฟนั้นครับหลานสาวของแพทที่ตอนนี้ครับเธอนั้นได้ไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงอิตาลีงานนี้เธอนั้นก็ไม่พลาดอวดรูปสวยๆมาฝากเหล่าบรรดาแฟนคลับให้หายคิดถึงกันแต่เองานนี้ครับภาพนี้กลับสะดุดที่ทำเอาโลกโซเชียลต่างฮือฮาครับเพราะมีพระเอกดังตัวพ่ออย่างอาร์ต พศุตม์ร่วมเฟรมอยู่ด้วยนั่นเองแถมยังเป็นเฟรมคู่ที่ถ่ายด้วยกันแบบสองต่อสองซึ่งด้านสาวนาฟเองครับก็ยังระบุแคปชั่นเพิ่มเติมไว้อีกด้วยครับว่าไอเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้พ่อค้าหมูกรอบก็หล่อซะด้วยงานนี้ด้านหนุ่มอาร์ตนะครับก็เข้าไปคอมเมนต์ไว้ว่าแฮ่งานนี้บอกเลยครับว่าทำเอาเหล่าคนในวงการและแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายอาทิสาวอุ้มลักขณานะครับก็บอกว่าเอาไงดิวไหมไอเราก็เชียร์จนว้าวุ่นไปเลยด้วยต่างคนก็ต่างขยันทำมาหากินเชียร์นะเชียร์นะจิ้นจิ้นลุ้นลุ้นว้าวุ่นเลยทีนี้จีบเลย เรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์นะครับเชียร์ให้คู่นี้พัฒนาความสัมพันธ์ให้มากกว่าพี่น้องขึ้นไปอีกอ่ะงานนี้ครับก็ต้องรอดูกันต่อไปจ้าว่าคู่นี้เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้มากน้อยแค่ไหน
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody.